ปีกไก่ทอดนะครับกรอบๆสีสันน่าทานแบบนี้ กรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆทำง่ายมากๆนะครับ หน้าตาน่ากินเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย แรกนะครับ เรามาหมักไก่กันก่อน วันนี้ผมใช้ปีกไก่บนนะครับ อัตราส่วนอยู่ท้ายคลิปเพื่อนๆรอดูได้เลย ผงปรุงรสไก่ครับ น้ำปลาครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวครับ พริกไทยป่น เสร็จแล้วนะครับ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับ พอเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับ หมักไว้สัก 30 นาทีโดยประมาณนะครับ จะเข้าเนื้อดีมากๆเลยครับ พอเข้าเนื้อดีแล้วนะครับ ก็โรยแป้งทอดกรอบนะครับ จากนั้นคลุกเคล้าแห้งๆแบบนี้ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มแล้วนะครับ เอาว่าให้แป้งมันติดที่ผิวของไก่นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ ประมาณนี้ครับ มันจะเป็นแป้งบางๆกรอบๆครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะรอทอดได้เลยครับ ตั้งกระทะรอจนน้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ปีกไก่ลงไปทอดได้เลยครับ เราจะทอดด้วยไฟกลางน้ำมันร้อนไปเรื่อยๆนะครับ จนปีกไก่เริ่มสุกก่อนครับ เวลาใส่เนี่ยพยายามเกลี่ยให้มันทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องคนมากครับ พอเริ่มสุกนะครับ ด้านล่างแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับด้านสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะติดกระทะนะครับ คราวนี้นะครับ คนบ่อยขึ้นนิดนึงครับ มันจะได้เหลืองทั่วๆกันแบบนี้ครับ พอเหลืองตามที่ต้องการแล้วนะครับ เร่งไฟแรงครับ เราก็ใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยเพิ่มกลิ่นหอม ใครจะใช้ใบมะกรูดก็ได้แล้วแต่ชอบครับ ส่วนแอดมินเนี่ยชอบกินใบเตยทอดด้วยก็จะใส่ลงไปเยอะนิดนึงครับ จากนั้นนะครับ พอเร่งไฟแรงแล้วก็ทอดจนกว่าสีมันจะเข้มตามที่เราต้องการ อย่าให้เข้มเกินนะครับ เพราะว่ากว่าจะเย็นเนี่ยจะเข้มจัดมากครับ จากนั้นนะครับเราก็ตักให้สะเด็ดน้ำมันพักเอาไว้ได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปีกไก่ทอดง่ายๆนะครับ เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ สูตรนี้แป้งจะบางครับ กรอบหอมอร่อยทำง่ายมากๆ อัตราส่วนผมขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถจดนำไปทำทานได้ ทำตามผมได้เลยนะครับ ใครชอบกินใบเตยเยอะๆก็ใส่ใบเตยเยอะๆครับ